อนที่จะไปติดตามฝาก community football ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า ครับ เราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกขอไปที่ศึกบอลเกาโชเซียอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเวเนเซียครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานความพร้อมสองทีมไปเริ่มกันที่เจ้าถิ่นเวเนเซีย ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับ เกมที่ผ่านมาก็เสมอกับเอมโปลีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งสามประตูเป็นฟิลิปสแตนโควิชลูกชายของเดยันสแตนโควิชเหมือนเดิมนะครับ ขณะที่แนวรุกก็วางจาลูก้าบูซิโอ เกตาโน โอลิสตานิโอที่จะออกสตาร์ทเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ข้ามไปที่ทางทีมเยือนครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานชนะในลีกมา ห้า เกมรวดนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดแม้ว่าจะสะดุดแพ้ให้กับเอซีมิลานในฟุตบอลซูเปอร์คัพแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวที่เจ็บอย่างฟาซิโกอาเซบีนะครับเบนจามินปาวาที่เจ็บยาวเช่นเดียวกันกับตัวที่เจ็บมาเพิ่มนั่นก็คือฮาคานชาลูกูแล้วก็ฮัวกินกาเรอานะครับแต่กลุ่มกำลังอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับแนวรับบิเซฟานเดอร์ไฟซันโดบาสโตนีนะครับส่วนตรงกลางนิโคโลบาเลล่ายังเป็นตัวหลักเหมือนเดิมความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าอินเตอร์เหนือกว่าทุกด้าน แล้วก็ทีมที่เบียดลุ้นแชมป์กับพวกเขาอย่างอาตาลันตาแล้วก็ลาซิโอรวมไปถึงยูเวนตุสก็สะดุดแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้อินเตอร์มิลานต้องเน้นเป็นพิเศษยังเชื่อว่าด้วยภาพรวมที่เหนือกว่า แล้วก็เกมรุกอันดุดันน่าจะเอาชนะเวเนเซียไปแบบไม่ยากเย็นแล้วก็น่าจะยิงมากกว่า หนึ่ง ประตูด้วยนะครับ